หลังจากที่เราได้สร้างฐานข้อมูลนะครับใน เอส คิว แอล Server ชื่อว่า Login กับ Student เรียบร้อยแล้ว โดยมีข้อมูลเดิมมาติดมาด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องพิมพ์ใหม่ ทีนี้เราก็มาเปิดโปรแกรม Visual Basic เข้าไปที่งาน วี บี แล้วก็สุดท้ายสอนเขียนโปรแกรม ในโปรแกรม ใน Tool Project ศูนย์สาม โปรแกรม บี บี ศูนย์สาม แต่นี้เป็น ศูนย์สอง อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ save Project As ให้เป็น ศูนย์สาม เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำการนี่เลยไฟล์ Save Project As แล้วเปลี่ยนชื่อเป็น ศูนย์ศูนย์สาม ครับ แล้วก็ Save นะครับ ตอนนี้ โปรแกรมนี้นะครับ ที่เราทำเนี้ยยังใส่ฐานข้อมูล Access ศูนย์สอง อยู่ อันดับแรกเมื่อเราเปลี่ยนเป็น ศูนย์สาม แล้ว เราก็จะมาทำการเชื่อมต่อเข้าไปฐานข้อมูล Microsoft เอส คิว แอล Server นะครับ ในชื่อที่ ดี บี ที นะครับ เราก็เปิดที่ Data Environment ขึ้นมา แล้วก็คลิกขวาที่ ซี เอ็น หนึ่ง คือ Connection หนึ่ง แล้วเลือก Property นี่ครับ Provider เราต้องเลือกเป็น Provider for เอส คิว แอล Server แล้วเรากด Next ครับ ทีนี้ตรง Select นี้เราต้องพิมพ์คำว่า local วงเล็บ L O C A L วงเล็บปิดนะครับ แล้วตรง Enter นี่ก็เลือกเป็น Use Windows N T นะครับ เสร็จแล้วตรง Database นี้เราก็มาเลือกนะครับ ให้ชื่อว่า ดี บี ที นี่ T E A C H ที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้วครับ ในนี้นี่ครับ ในนี้ และเสร็จแล้วเรา test connection ดู อ้าว ต่อได้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โอเค เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไว้ก่อนครับ ว่าหน้านี้เราทำการนะครับ เชื่อมโยงไปฐานข้อมูล Microsoft Access เอ เอส คิว แอล Server แล้ว นี้ก็ลอง สังเกตว่าทำไมเราถึงเชื่อมได้ เพราะข้อมูลเดิมเหมือนกันเลยครับ ชื่อฐานข้อมูลชื่อภายในละเอียดข้างในเหมือนกันหมดเลย อ้าว คราวที่แล้วเราใส่คำว่า admin ใช่ไหมครับ เราทีนี้ก็ admin เหมือนเดิม เพราะข้อมูลเดิม กดตกลง นี่ครับ เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ บันทึกประวัติ ก็จะมีอยู่สองคนนะครับ อ้าว เดี๋ยวลองเพิ่ม แล้วก็พิมพ์ครับใส่เข้าไปตามขั้นตอน เมื่อเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เราก็กดนะครับบันทึกอย่างนี้แสดงว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว เรากดปุ่มนะครับ แสดงข้อมูล ตอนนี้มีสามข้อมูลแล้วครับ เราไปที่รายละเอียด นี่ครับ มี สาม ข้อมูลเรียบร้อย ทีนี้ตอนนี้นะครับ ในโปรแกรมนี้เราจะทำการนะครับ ปรับปรับแต่งตรงออกรายงานเนี่ยนะครับ เพราะทุกทีเราออกรายงานออกไปแบบรวมใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเรียงลำดับนะครับ จากโปรแกรมได้เพราะเป็นโปรแกรม Access ทีนี้พอมาโปรแกรม เอ็กเซล Server ปุ๊บเราสามารถที่จะทำเงื่อนไขได้ เราก็ปรับเข้าไปนะครับ ที่ Data Environment ต่อ เพื่อทำการปรับเงื่อนไขเพื่อจะออกรายงานนะครับ ในตรง Data Environment นี่นะครับ ตรงหน้านี้เราทำการปรับ เราก็เลือก Design นี่ครับ แล้วทีนี้เงื่อนไข เราต้องการให้เงื่อนไขคือชื่อกับนามสกุลนะครับ คือตรง name แล้วก็ s name เราต้องการให้เป็นเงื่อนไข ตรง name เราก็ใส่เครื่องหมายนะครับ เครื่องหมายนี่ครับ เพื่อให้เกิดเงื่อนไขขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเรารัน มันสามารถเรียกพารามิเตอร์ได้ นี่ครับ นี่ define query parameter จะเรียกได้ แต่ถ้าใน Access ไม่สามารถทำตรงนี้ได้ครับนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาชื่อและสกุลนะครับ มาเข้าทำการค้นหาแล้วก็เชื่อมโยงไปที่รายงานนะครับ นี่ตรงรายงานตรงนี้ครับ นี่ครับ รายงานตรงนี้ เดี๋ยวเราทำการเชื่อมโยงให้ออกมา ทีนี้เราก็เข้าไปที่หน้าของตัว Form Detail ครับ อืม ตรงรายงานครับ ตรงนี้ เราก็บอกว่าถ้าเกิด นะครับ ตรงไอ้ใน ซี เอ็น หนึ่ง เนี่ย อาร์ อี student นะครับ เปิดแล้วก็ปิด แล้วก็เกิด text สิบเจ็ด text สิบเจ็ด คือตัวนี้ครับ นี่ text สิบเจ็ด text สิบแปด นะครับ ไม่เท่าค่าว่าง นะครับ ก็ให้ เข้าไปที่ อาร์ อี student ที่ text สิบเจ็ด text สิบแปด แล้วก็ให้โชว์ ดี ที อาร์ student show ขึ้นมานะครับอ้าวทีนี้เราลองเข้าไป ทำการ ทดสอบดู กดรัน ให้เรียกเข้าโปรแกรม admin แล้วก็ กดตกลง อ๋อ พิมพ์ผิดครับ พิมพ์ชื่อผิด A D M I N A D M I N แล้วก็ตกลง เสร็จแล้วก็ไปที่รายละเอียด แล้วเราจะต้องลองทำการค้นหา คำว่าอรวี พิมพาตามเงื่อนไขครับที่เราใส่ไว้ ใน connection ตะกี้นี้ อ๋อ อรวีไม่มีครับ ลืมไปว่าอันนี้อันใหม่ เราก็ แสดงข้อมูล เราจะค้นหาชื่อว่าสุทธิดารวมเงินแล้วกัน อืมสุทธิดารวมเงิน เสร็จแล้วเราค้นหา นี่ อ้าว เดี๋ยวนะครับ เกิดอะไรขึ้น อืม ก็จะขึ้นมาแล้วครับ ที่พิมพ์ใส่ผิด เมื่อ เราพิมพ์ชื่อเสร็จไปแล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเงื่อนไขที่เราใส่ให้อะจะกดออกรายงานที่จะ การรายงานจะออกไหม ก็กดรายงานครับ อ่า ก็รอสักครู่หนึ่ง นี่ครับ ออกมาแล้วสุทธิดารวมเงิน ก็จะออกมาตรงกับการที่เรา ต้องการจะให้พิมพ์เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวลองค้นหาคนใหม่ ค้นหา ดนัยจันจีน แล้วก็พิมพ์ชื่อ ดนัย จันจีน แล้วกดค้นหาครับ พบ แล้วก็กดรายงานครับ ก็ต้องมีดนัยจันจีนนี่แหละครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะเลือกรายงานตามชื่อนะครับ ที่เราค้นหาออกมาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ ศูนย์สาม นะครับ ซึ่งเราใช้ฐานข้อมูล เอส คิว แอล Server เข้ามาช่วยในการทำงาน แต่เป็นระบบ Standalone ครับ ยังเป็น Standalone คือยังใช้ได้เฉพาะในเครื่องนี้เครื่องเดียว ใน Password ก็มี สาม ชื่อเหมือนเดิม Man Admin First นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้โปรเจกต์ ศูนย์สาม ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ Compact เพื่อทำแพ็กเกจกันต่อไปนะครับ